ค่ะวันนี้นะคะจะมาทำคลิปรีวิวนะคะตระกูลนีออนนะคะก็คือสองสีเหลืองนีออนแล้วก็เขียวนีออนนะคะวันนี้ให้สองเทคนิคนะคะว่าสำหรับสีนีออนนะหลายๆคนบอกว่าอยากได้สีนี้จังเลยนะคะสิ่งที่ข้อควรระวังนะคะสำหรับสายพาสเทลหรือสายตระกูลนีออนคือระดับพื้นผมพื้นผมจะต้องเหลืองอ่อนหรือเหลืองอ่อนมากที่สุดนะคะก็คือสีประมาณนี้นะคะประมาณนี้นะแต่เนี้ยพี่ปุ๊กลงนะคะสี clear ไว้แล้วนะคะการลงสี clear เวลาที่เราจะลงสีอะไรนะคะสีนั้นก็จะชัดนะคะเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่ะวันนี้ให้สองเทคนิคเทคนิคแรกก็คือเหลืองนีออนนะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเหลืองนีออนเราจะใช้เหลืองนำนะคะก็คือเหลืองแปดเขียวสองส่วนนะคะก็คนให้เข้ากันแบบนี้ได้เลยนะคะก็คือถ้าเกิดว่านะคะเราต้องการความเป็นออกอมอมครึ่งครึ่งนะคะให้มันออกแบบเหลืองหน่อยเขียวหน่อยก็สามารถเติมเขียวไปอีกนิดนึงได้นะคะแต่เคสนี้พี่ปุ๊กต้องการสีเหลืองนีออนเป็นไงทุกคนสวยไหมอ่านะคะอันนี้คือสีที่ได้นะอ่ะขั้นตอนการลงลงบนพื้นผมที่เป็นนะคะเหลืองอ่อนหรือเหลืองอ่อนมากที่สุดเท่านั้นสำหรับตระกูลนะคะนีออนนี่ทิ้งระยะเวลานะคะ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะแล้วก็ล้างออกนะคะมาเป่าแห้งได้เลยจ้าอีกที่สองคือสีเขียวนีออนนะคะก็คือเราใช้สีเขียวแปดส่วนแล้วก็ใช้เหลืองสองส่วนลงบนพื้นผมเหลืองแล้วก็เหลืองอ่อนมากนะคะแล้วก็คนให้เข้ากันแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราต้องการให้มันเจือจางนะคะอีกสามารถเพิ่มสีเหลืองเข้าไปอีกได้นะแต่อันนี้พี่ปุ๊กจะผสมตามอัตราส่วนให้นะคะอ่านี่เลยนะคะผสมคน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 นะคะนีออนยิ่งพื้นผมเหลืองอ่อนมากแค่ไหนสีผมยิ่งสวยมากเท่านั้นนะอ่ะสีที่ได้เป็นไงคะสวยมากอ่ะทีนี้ขั้นตอนการลงก็คือสามารถลงบนพื้นผมที่หมาดแล้วก็พื้นผมนะคะที่แห้งแบบนี้ทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีได้ค่ะ